สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ อันนี้นะคะพี่อ้อยทำข้าวอบเผือกนะคะ ก็ อ่ะสุกแล้วเนาะ พอสุกแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นผักคะน้านะคะ ที่ผัดเอาไว้นะคะ ก็ใส่ลงไปนะ ใส่ลงไปแล้วเดี๋ยวเวลาทานนะคะ ก็จะคนให้เข้ากันนะคะ เห็ดหอมพี่อ้อยทำไว้นะคะ ก็ <laughs> ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเวลาทานก็จะโรยอ่าถั่ว ถั่วทอดอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็ใส่พริกไทยเนาะ พี่อ้อยเคยทำคลิปข้าวอบเผือกนะคะ หลายหลายครั้งแล้วนะคะ แต่ กรรมวิธีการทำนะคะ ข้าวอบเผือกเนี่ยจะเป็นของ จีนแต้จิ๋วนะคะ ตัวนี้อาม่าอาม่าทำเนาะ แต่ถ้าเป็นอาม่ายังอยู่นะคะ อาม่าเขาก็จะใส่เป็นพวกหมูพวกกุ้งนะคะ แต่ว่า พี่อ้อยไม่ทานเนาะ พี่อ้อยไม่ทาน ก็เลยต้องทำเป็นของเจนะคะ ตัวเผือกนะคะ ก่อนจะหุงนะคะ ก็นำมา อ่าผัดกับน้ำมันเนาะสักพักหนึ่งนะคะ เพื่อเขาจะได้ไม่เละนะคะ ของทุกอย่างเนี่ยต้องผัดก่อนนะคะ พอพอผัดคะน้านะคะ ทอดเห็ด ผัดคะน้านะคะ แต่ละอย่างแต่ละอย่างเนี่ยจะปรุงรสด้วยซอสนะคะ แล้วก็นำขึ้นเนาะ แล้วก็ตัวคะน้าก็เหมือนกันนะคะ จะใส่ซอสแล้วก็พริกไทยนะคะ แล้วก็นำขึ้น แล้วก็ค่อยเผือกเป็นรายการสุดท้ายเนาะ จริงๆแล้วข้าวอบเผือกนะคะที่ทำนะคะ ก็จะใส่กระทะนะคะ แล้วมีฝาปิดเนาะ แต่เดี๋ยวนี้นะ ก็จะประยุกต์หน่อยหนึ่งค่ะ คือพอเราผัดในกระทะเสร็จแล้ว เราก็นำลงหม้อเลยนะคะ เติมน้ำให้พอดีนะคะ กับข้าวเนาะ พอสุกแล้วก็พร้อมรับประทานนะคะ ตัวนี้จะหอมนะคะ หอมเผือก หอมพริกไทยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันเนาะ แล้วพี่อ้อยก็ฝากช่องหลานชายเช่นเคยนะคะ พี่อ้อยวางคลิปของหลานไว้ใต้ช่องนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ